ทดสอบ Switcher ATEM Mini ครับ ตัวนี้เป็น ATEM Mini แต่ตัวล่างนี่เป็น ATEM MINI Pro นะครับ ก็ได้แตกต่างกันที่ ปุ่มต่างๆอะไรพวกนี้นะฮะ ตัวนี้จะมีหกปุ่ม ตัวนี้มีสี่ปุ่มนะครับ แต่การใช้งานก็คล้ายๆกันนะครับ ก็จะมีสัญญาณ เข้าเป็น HDMI สี่ช่องสัญญาณ และก็สัญญาณ HDMI ออก หนึ่งช่อง แล้วก็เว็บแคมเอาออกหนึ่งช่อง ส่วนไอ้ตรงนี้ผมไม่ทราบเหมือนกัน ตรงนี้หม้อแปลงนะครับ อันนี้ก็เป็นไมโครโฟนสำหรับไมค์หนึ่งไมค์สองนะครับ อันนี้ผมต่อไปแล้วอยู่ข้างล่างนี่ครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นสัญญาณจากกล้อง นี่นี่นี่กล้อง ก็คือช่องที่หนึ่ง สัญญาณที่สองไม่ได้ต่อไว้นะครับ ส่วนสัญญาณที่สามก็จะเป็น screen saver ที่เป็นลูกโป่ง ซึ่งต่อไว้แล้ว แล้วก็จะมีสายสัญญาณเสียงนะครับ ต่อเข้ากับ ช่องไมค์ที่หนึ่งแล้วก็เปิด on ไว้แล้วครับ ต่อไปก็เดี๋ยวจะมา ดูนะครับว่า สัญญาณที่หนึ่งเราเป็น กำลังถ่ายตัวนี้เลยฮะ เป็น ATEM MINI Pro แล้วก็สัญญาณที่สามเดี๋ยวกดไปดูนะครับ ก็จะเป็นลูกโป่งนะครับ เป็น screen saver นะฮะ ซึ่งสัญญาณต่างๆที่ต่อเข้าเนี่ย ตอนนี้เราต่อเข้าอยู่สองช่อง แต่จริงๆมันต่อได้สี่ช่องนะฮะ กดอีกทีมันก็จะเป็น นะฮะ สัญญาณที่ถ่ายตัวนี้อยู่นะครับ ต่อไปอุปกรณ์ต่างๆที่มันจะมีอยู่ในเนี้ย ผมก็ยังเล่นไม่หมดนะครับ ก็ดูคร่าวๆนะครับ ไอตัว เอ็ม วี นี่ก็เป็นตัวที่กด พอกดไปแล้วมันก็จะเป็นสัญญาณขึ้นแบบนี้ครับ ให้เราเห็น สัญญาณจากกล้องที่หนึ่งว่าเป็น ATEM MINI Pro กล้องที่สองไม่ได้ต่อ กล้องที่สามต่อสัญญาณ screen saver ไว้ กล้องที่สี่ก็ไม่ได้ต่อนะครับ ก็เป็นรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับ อุปกรณ์ต่างๆที่เราต่อไว้นะครับ แล้วก็ถ้ากด พี ซี เอ็ม ตรงนี้ มันก็จะมาที่กล้องที่เรา กดสีแดงๆเอาไว้นะครับ คือกล้องหนึ่ง ส่วนในเรื่อง Cut Auto เอฟ ที บี เนี่ยก็มันเป็นระบบการตัดภาพนะครับ ถ้ากดไปที่ Cut เนี่ย เรากดไปที่สาม มันก็จะเป็นการตัดแบบโชะโชะเชะเชะเลย แต่ถ้ากด Auto มันก็จะเป็นการ เลือกให้เรานะฮะว่าจะเป็นแบบไหน เอาคัดดีกว่านะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคครับ หลักการของ ATEM MINI Pro นะครับกับ ATEM Mini มันก็ไม่แตกต่างกันมากนะครับ ช่องต่างๆก็จะเหมือนกันเลย นะฮะ ส่วนข้างล่างก็เป็นพัดลมระบายความร้อนนะครับเพื่อระบายความร้อนจากอุปกรณ์ต่างๆเดี๋ยวดูกันเลยนี่ครับ อันนี้ผมใช้กับ ไอตัว แปลงระบบนะครับ ที่มันเป็น จาก HDMI แล้วก็มาเป็นระบบ ยู เอส บี นะครับมาต่อเข้ากับคอมโดยใช้โปรแกรม โอ บี เอส นะครับ แล้วก็ไปตั้งค่าอะไรต่างๆนานานะสามารถไลฟ์สดทำอะไรได้เกี่ยวกับพวกทำวิดีโอนะฮะ ที่เราต้องการ ทำคนเดียว มีกล้องสักสองตัวต่อเข้ากล้องสองตัว แล้วก็เป็นสไลด์หรือเป็นอะไรได้นะฮะสามารถสวิตช์ได้ที่นี่เลยนะครับ ไปลองหาใช้กันดูครับ ราคาเหรอครับราคาประมาณ หมื่นสองพัน กว่าบาท นะฮะตอนนี้ไม่น่าอาจจะถูกลงแล้วก็ได้เพราะผม เพิ่งได้มาประมาณสัก สองอาทิตย์ โอเค ลองไปศึกษาดูนะครับ ผมก็รู้คร่าวๆแค่นี้แหละฮะอยากมาแนะนำโอเคครับผมสวัสดีครับ